สวัสดีครับ คลิปนี้มาเจอกันในรถ อีกครั้งนะครับ หลายๆท่านเคยสงสัยเหมือนผมไหมครับว่า ไอ้จุดไข่ปลาดำๆเนี่ย ที่ด้านหลัง กระจกมองหลัง เนี่ย เขามีเอาไว้ เพื่ออะไร เมื่อก่อนผมก็เคยสงสัยว่า มันมีไว้เพื่ออะไร แต่ก็คิดว่า คงจะเป็นเกี่ยวกับการที่เขาจะ ทำขึ้นมาเพื่อไว้ยึดติด กระจกมองหลังกับกระจกหน้านะครับ แต่เพิ่งรู้ ประโยชน์ที่แท้จริงของมันว่า มีเอาไว้เพื่อ ลดแสง ที่ส่องเข้ามาจากด้านหน้านะครับ เพื่อให้เรา สามารถมองกระจกหลังได้อย่าง ชัดเจน ขึ้นนะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถดึง ให้แผงกันแดด เนี่ยลงมา ปิดด้านหลังกระจกมองหลังได้นะครับทำให้ แสงมันจะส่องเข้ามาได้ ถ้าไม่มีไอ้ตัว ไข่ปลาดำๆนี้นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ สังเกตที่ขอบกระจกทั้ง4ด้านนะครับ ว่ามันจะเป็น ทำเป็นสีดำ ก็เพื่อที่ว่า เวลาติดตั้งนั้นจะทำให้มัน ดูสวยงามนะครับ เข้ากับขอบของตัวโครงรถ ส่วนประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของมันนั้นก็คือ มันจะช่วยกรองแสงหรือลดแสง ที่จะส่งมากระทบถึง ตัวยางที่ ติดกระจกนะครับ เป็นการ ยืดอายุการใช้งานของยางติดกระจกให้นานขึ้นนะครับ นี่คือประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่ง ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เขา ทำมาในรถยนต์นะครับ ส่วนมากมันจะมีเหตุผลและมีประโยชน์เสมอนะครับ แต่บางทีเรา ก็ไม่รู้นะครับว่าเขาทำมาเพื่ออะไร ครับ ก็ ถ้ามีสาระดีๆก็ จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ก้าวเท้าเล่าความด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน ขอบคุณครับ